โอ้ อย่าว่า โอ้ ยกขึ้นเลยบ่ สวัสดีครับ มาเบิ่งครับ คลิปเด็ดครับ สองคันเลย ลงพร้อมกันเลย โอ้ย ของแท้อีหลีวะ เบนเทนกะจมครับ 195 กะจมครับ เดก้า โอ้ จมคักจมแน่ คักขนาดครับ งานหน้าฝนกำลังสิเบิดครับ ม่วนเดียว โอ้ย มิดล้อครับ ไข่หำคำเทอเลยพี่น้อง อ๋อ ขาดลงคักลงเนี่ย บ่ติดบ่
ค่าเกียร์บ่เลย อ้าว สุดคนกันนะ
โอ้ ขาดลง ฝาท้ายจุดินเลยพี่น้อง โอ้ ขึ้นแล้วตัวนั้นเบนเทน ไปแล้ว เอาลงแล้วดับเลยบ่ยะนี่
เอามือไล่ลงไป มันหนี
ของแท้ครับ อ๋อ
เงินมันขึ้นไป ขึ้นไปให้ เงิน
<laughs> ลงมาไปขึ้นรถเพิ่น ดินไตครับตักออกแล้ว ขี้ตมครับนี่มั่งพี่น้อง เป็นตมอยู่ครับตักออกแล้วก็เอาเฟี้ยงลงครับเอาดินหนาใส่ครับ แก่แล้วก็คือเก่าครับ แล้ว รถดำสตาร์ทบ่ติดดีครับอย่างนี้ มีแต่สิ โกยดินลงก้อนนะครับนี่ สตาร์ทบ่ติดสตาร์ทบ่ติด เอาดินลงอย่างเดียว ตาม รถมึงมาตกนี่ตายได้นี่ <laughs> โอ้อย่าว่าโอ้ยกขึ้นเลยบ่ ยางต่ำเลยพี่น้อง โอ้ ขาดลงสู่หมองครับ โหดโหดโหด โอ้เรียนต่อไปเลยครับเป็นจั่งซี้ มือปืนตาแดง สายคำดินบ่ โอ้ดินไหม <laughs> สิออกใส่ <laughs> สิออกใส่ เปียกๆครับพี่น้อง กินยากอยู่ครับปีนี้น้ำยังอมอยู่ดนครับ ขนาดตัดเอา คู่กันแท้ครับมาใส่แล้วก็แล้ว ตัดคู่กันแท้ครับมาใส่หนาแล้วก็แล้วครับนี่ ตัดแก่นๆมาใส่นี่ ใส่ดินใส่3โปครับ หลายก็นี่ออกยาก ขนาด3โปก็ยากพี่น้องไปครับ ไปมั่งเสียตามมันไปยังไง <laughs> มือปืนกู ตาแดงหิน
ใช่ปะ
แกนอยู่พี่เอาพี่เอาพี่ ฟังซ้ายพี่ เชือบ เชือบ นี่ยัง มองนี้ก็เบี้ยมบ่นี่
มีอะไรอยู่นี่
มองนี้ได้เยอะ
เออไม่เหมือนรถนี่ แล่นมึงไง เรียกมึงแล่นเลย
เออ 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 คำพอดี
แต่ว่าหนังใช่
ว่าแล้วนอนเฝ้าว่ะอีด
บ่แล้ว
เอารถมาจอดลงพี้เลย
ตอนเราหันมาแบบเมียเงี้ยเลย พัดอย่างเงี้ยเราให้คุณไปแจ้งทางเลย
บันเพื่อนมานอนเฝ้าให้เรา
ก็เห็นบ่
ไปครับ ไปพ้อกันหม่องลงครับ มา มา มา
ไปจอดรถไถพอดี เกียบดึก
แล้วใส่หนามึงนี่ล่ะ สิมาบิดอยู่หม่องใกล้ๆ มึงนะเบิ่ง
แอกเลยมึงเด้อ
นี่ เทอร์โบเขา ให้เราถอยมาเลย
อย่ามาลมใส่หน้ากูเด้อ กูบอกสิ เนียนแท้โชว์
ฮะ
ลมใส่หน้ากูแท้กูว่านี่
พูน เราสิไปพุ่นอยู่
นี่เราบอกว่านี่
ออกได้อยู่ ออกได้อยู่ ย่านในสองฟูโซ่ครับ
มึงมาลงแองนี่มึง นี่ทุกคน แจ๊คขาดเจ๊ไปเลย ว่าทำไม ดันไป
มา
เลย
ไป ไป
ไป ไปเบรกยังอู้
เรียบร้อย โอ้
เออ นี่เลย
อ๋อ ไปได้ของมันตัว
แล้ว
มันหอดหันละ
คันแห้ง
ยังไปโยกแม่นี่แม่แพ้รถได้นี่
เอ้า เออ ไปได้เสือ
ไปได้อยู่วะ